ณแหล่งนี้ที่พักจิต ณแหล่งนี้ที่พักใจ ณแหล่งนี้ที่ยิ่งใหญ่ ณแหล่งนี้สายธารใจไหลสู่เรา อะไรครับเนี่ย สวัสดีครับ ผมแบงค์ทรงไทยวันนี้ จะมารีวิวขาตั้ง snare Pearl รุ่น หนึ่งศูนย์สามศูนย์ กับรุ่นใหม่ล่าสุดของ Pearl คือ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ดี ว่ามันจะแตกต่างกันยังไง รหัสแค่รหัสตัว D เพิ่มขึ้นมานะครับ อ่ะ มาถึง สิ่งที่เราเห็นกันง่ายๆเลย ตอนแรกเลยคือ ระดับความสูงที่มันแตกต่างกันแน่นอนครับ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ อันเนี้ยผมยังไม่ได้ปรับอะไรเลย คือแบบต่ำสุดของมันก็คือจะสูงเลย แต่พอเป็น หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ดี ผมก็ยังไม่ไม่ได้ปรับอะไรเหมือนกัน ก็คือจะเตี้ยมาแต่เกิดเลยอะไรเงี้ย ก็สำหรับคนที่ไม่ชอบ snare สูง ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกได้อ่ะแต่ว่ามาดูว่าระหว่าง หนึ่งศูนย์สามศูนย์ กับ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ดี มีอะไรที่เหมือนกัน คือ ไม่ว่าจะเป็นสองตัวไหนเนี่ยครับ ที่จะให้มาคือการปรับได้ เข้าออก คือเราจะปรับให้ใช้กับ snare ตั้งแต่ สิบ นิ้วยัน สิบหก นิ้วได้เลย แล้วสองที่ขา snare นี้ให้มาคือระบบ gyro lock คือปรับองศาได้ถามว่าร้อย สามร้อยหกสิบไหมไม่ ผมก็จะไม่พูดอย่างนี้ดีกว่า แต่ว่า ก็เพียงพอแล้วต่อการปรับองศาของ snare ของเรา แต่ว่า ถ้าพูดถึง จะปรับการปรับองศาสู้แบบลูกบอลได้ไหม ผมว่าสู้ไม่ได้ แต่ว่าอย่างผมก็มีลูกบอลนะ ผมรู้สึกว่ามันมันมีอายุการใช้งานที่สั้นกว่า คืออย่างผมมีอยู่ก็สุขีดไปเรียบร้อยแล้ว ลูกบอลแตก ถ้าอย่างถ้าตั้ง snare reference bar เนี่ยคือตั้งไม่ได้เลย คือล้มทันทีเลย แต่อันเนี้ยพอเป็นระบบ gyro lock มันก็คือแข็งแรงมาก อืม เนี่ยครับ ระบบ gyro คือแข็งแรงมาก แล้วส่วนข้อดีข้อเสียเหรอครับ ระหว่างสองตัวนี้ผมว่ามัน มันอยู่ที่คนชอบอย่างข้อข้อดีตัวนี้คือ ถ้าสำหรับคนชอบสูง มันสูงมาให้คุณเลย แล้วมันก็สูงไปได้อีก เดี๋ยวดูนะครับ วิ่งยกไม่ขึ้น snare มันหนักเนี่ยมันสูงมาก แต่ข้อเสียมันคือ ถ้าคนที่ไม่ชอบ snare ที่ต่ำเนี่ย มันค่อนข้างที่ มันลงต่ำให้คุณไม่ได้อ่ะ อ่า แล้วก็มาดูข้อดีตรงนี้คือมันเกิดมา มาต่ำ แต่ถ้าสูงได้ไหม ความสูงก็ได้ประมาณหนึ่งก็คือแบบ เนี่ยสูงสุดของมัน ก็คือแต่ก็ยังไม่เท่าตัวนี้ที่ต่ำสุด ก็ดีข้อข้อดีข้อเสียต่างกันอยู่ที่เราชอบนะว่าเราชอบประมาณไหนอะไรเงี้ยแต่ผมชอบทั้งสองตัวนะผมใช้ทั้งสองตัวเลย ก็สรุปเลยว่า ดีทั้งคู่ครับแล้วก็ใครท่านใดสนใจก็ ติดต่อทางร้านแต้ซิ่งหงได้เลยครับ ขอบคุณครับ